จะเป็นไปได้ยังไงที่ท่อใหญ่1ท่อ จะมีขนาดพื้นที่มากกว่าท่อเล็ก2ท่อ เป็นไปไม่ได้คุณนำเสนอผิดแล้ว สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมหลังจากที่ผมได้นำเสนอในเรื่องของการที่ผมได้ฝังท่อครับเป็นท่อ PVC นะครับท่อขนาด4นิ้ว2ท่อนนะครับแทนที่จะเป็นท่อขนาด6นิ้ว1ท่อน นะครับผมก็ได้นำเสนอไปว่าถ้าในกรณีที่ เราต้องการที่จะวางท่อฝังท่อถ้าจะประหยัดงบประมาณก็แนะนำให้เป็นในเรื่องของท่อขนาด4นิ้ว2ท่อนนะครับแทนที่จะเป็นในเรื่องของท่อขนาด6นิ้วท่อนเดียวนะครับมันสามารถที่จะประหยัดราคาได้ นะครับแล้วก็บอกว่าทีแรกนะผมก็คิดอยู่นะครับว่า ท่อ4นิ้ว2ท่อนะครับถ้าพื้นที่รวมกันเนี่ย มันควรที่จะ มีขนาดมากกว่าท่อ6นิ้วที่ท่านได้เห็นอยู่ตรงนี้ นะครับผมคิดอย่างนั้นนะตอนแรกนะครับผมก็ได้มานั่งคิดคำนวณตามหลักทางคณิตศาสตร์ก่อนที่จะมีการทำคลิปนำเสนอและสุดท้ายปรากฏว่าสิ่งที่ผมได้คิดออกมามันจะตรงกันข้ามกับความคิดที่ผมคิดไว้ตั้งแต่ตอนแรกผมก็เลยได้แนะนำเสนอว่า ท่อ2ท่อที่เป็นเห็นอยู่เนี่ยด้านซ้ายมือนะครับอันนี้ก็คือขนาดของท่อ4นิ้วครับ นี่ครับด้านซ้ายมือนี้จะเป็นขนาดท่อ4นิ้วส่วนด้านขวามือนี้จะเป็นขนาดท่อ6นิ้วอันนี้คือเหลือจากการเจาะบาดาลแล้วผมก็ตัดออกมานะครับมาเปรียบเทียบกันให้เห็นว่า4นิ้ว2ท่อก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ จากฝั่งนู้นถึงฝั่งนี้นะครับก็คือ4นิ้วส่วนตรงนี้ก็จากตรงนี้ถึงตรงนี้คือ6นิ้วครับ นะครับเมื่อเรานะครับใส่2ท่อนี้นะครับ ก็หมายถึงว่า ปกติแล้วท่อขนาดใหญ่จะมีค่าเท่ากับ900บาทนะครับผมก็บอกว่าเฮ้ยมันก็ราคาสูงนะแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าเกิดว่าเราซื้อท่อเล็กผมจะตีราคาอยู่ที่กลมๆอยู่ที่ประมาณท่อละ400บาทนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อท่อเล็กมา2ท่อก็อยู่ที่800บาทถูกไหมครับท่อใหญ่ท่อเดียวอยู่ที่900บาทแสดงว่าเราจะประหยัดงบประมาณได้อยู่ที่100บาทนะครับผมก็มองว่าโอเคมันประหยัดกว่าถ้าเกิดว่าเราวาง2ท่อมันก็น่าจะดีนะครับทีแรกผมก็คิดว่า ไอ้2ท่อรวมกันนะครับการไหลของน้ำจะมากกว่าเพราะว่าปริมาตรมันน่าจะมากกว่ามองเห็นไหมครับมันใหญ่กว่าคือหมายถึงว่ามัน มี2จุดที่มันจะไหลน่าจะเยอะกว่าท่อใหญ่ๆนะครับผมก็คิดอย่างนั้นแต่พอมาใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ให้ได้ดูโอ้โหไม่ใช่ครับผิดเลยนะครับท่อใหญ่จะมีค่ามากกว่านิดนึงด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับหลังจากที่ได้นำเสนอไปก็จะมีหลายๆคนมองว่าคุณคิดผิดแล้วคุณไม่ใช่แล้วคุณมั่วแล้วคุณนำเสนอในสิ่งที่มันผิดๆนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมานำเสนอให้ดูเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมได้ ก่อนที่จะนำเสนอออกไปเนี่ยผมได้นั่งคำนวณทางคณิตศาสตร์เรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะครับหลังจากที่เราได้มาคิดคำนวณในเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับถ้าเกิดว่าเรา อธิบายตามหลักทางคณิตศาสตร์มันก็จะย้อนกลับไปในเรื่องของคณิตศาสตร์ม.2 นะครับในเรื่องของพื้นที่ผิวและก็ปริมาตรนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำให้เห็นกันเลยแล้วก็ดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เอาล่ะนะครับก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวซูมเข้าใกล้ๆชัดๆหน่อยนะครับเราจะได้ มองเห็นแล้วก็อธิบายให้เข้าใจกันนะครับประมาณนี้ ตรงนี้นะครับถ้าเป็นวงกลมนะครับวงกลม จะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ แบ่งเป็นซ้ายและขวาอะไรกันนะครับจะได้มองเห็นง่ายๆฝั่งด้านนี้จะเป็นวงกลมใหญ่แล้วกันอันนี้จะเป็น6นิ้วนะครับตรงนี้จะเป็น6นิ้ว อันนี้จะเป็น4นิ้ว นะครับถ้าในกรณีที่เป็นเส้นรอบวงนะครับในเรื่องของคณิตศาสตร์เส้นรอบวงก็คือเส้นจากตรงนี้รอบเลยนะครับ เส้นรอบวงก็คือนะครับ ผมจะกำหนดให้เป็นสวลเนาะสวลเส้นรอบวงนะครับตามหลักทางคณิตศาสตร์จะมีค่าเท่ากับ2พาย r นะครับ2ก็จะเป็นค่าคงที่ทางคณิตศาสตร์พายก็จะมีค่าเท่ากับ 3.14 นะครับ ค่ามันก็คือ22ส่วนด้วย7นะครับแต่เราจะตีไปที่ 3.14 นะครับเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือเส้นรอบวงถัดจากนั้นครับถ้าเป็นปริมาตรปริมาตรก็หมายถึงอะไรครับก็ตรงนี้ทั้งหมดครับเราจะเรียกว่า A ปริมาตร A นะครับก็คือพื้นที่หน้าตัดของไอ้ ที่เรียกว่ามันเป็นแบบ ท่อของเรานั่นแหละนะครับเห็นไหมครับ เป็นปริมาตรว่าจะมีค่าเป็นเท่าไหร่มันจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับพื้นที่หน้าตัดนะครับในเรื่องของพื้นที่ผิวแล้วก็ปริมาตรนะครับ A ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ พาย r ยกกำลังสองถูกไหมครับถ้าผมคิดผิดต้องขออภัยด้วยแต่ผมคิดว่าผมคิดมาดีแล้วแหละนะครับอันนี้คือ A เลยที่เราจะต้องมาคิดกำหนดให้ตรงนี้เป็น A4 และตรงนี้เป็น A6 เนี่ยครับมันจะได้เห็นชัดๆนะครับ A4 ครับก็แทนค่าลงไปครับ A4 จะมีค่าเท่ากับ 3.14 นะครับ ถามว่ารัศมีอันนี้คือรัศมีครับ R ตัวนี้คือรัศมีครับก็คือ จากตรงกลางถึงเส้นขอบนะครับถ้าเกิดว่าทั้งหมดคือ4นิ้วนะครับทั้งหมดตรงนี้คือ4เนี่ยถ้าเกิดว่าเส้นขอบเพียงแค่ตรงนี้เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ2ถูกไหมครับเพราะว่าจากตรงนี้ถึงมาถึงตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ2เหมือนกันรวมกันแล้วก็จะได้4นะครับฉะนั้นรัศมีของเราก็จะมีค่าเท่ากับ2ถูกไหมครับแล้วก็มาแทนค่าในสมการนะครับ ก็จะเป็น2ยกกำลัง2 2ยกกำลัง2ก็จะได้4ถูกไหมครับถัดจากนั้นครับ 3.14 ขอคิดเป็น3แล้วกันครับเอาแบบง่ายๆเลยมันจะได้เข้าใจง่ายๆเนี่ย3คูณ4ได้12ถูกไหมครับ12อันนี้เป็น A4 อันนี้เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ1ตัว 1ตัวจะมีค่าเท่ากับ12นะครับประมาณนี้ต่อไปเรามาคิด A6 ครับว่าพื้นที่หน้าตัด ของตัวใหญ่จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ก็เหมือนเดิมครับใช้สมการนี้นะครับ A6 ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 3.14 เพื่อที่จะได้เห็นง่ายๆนะครับ 3.14 จากจุดตรงนี้ถึงจุดตรงนี้ก็คือ3ถูกไหมครับเพราะว่าเส้นทั้งหมดมันคือ6เนี่ยเส้นตรงนี้คือ6ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็น3นะครับนี่จากตรงนี้ ถึงตรงนี้ก็คือ3นะครับตรงนี้ก็จะเป็น3ยกกำลัง2โอเคไหมครับ3ยกกำลัง2ก็จะได้9ถูกไหมครับเราคิดง่ายๆอย่างที่บอกจุด14เราไม่คิดมันจะได้เป็นแบบตัวเลขที่ชัดๆสุดท้ายแล้วเวลาคูณมามันจะต่างกันนิดเดียว9คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ9 3ก็จะเป็น27เห็นไหมครับ อันนี้คือ A6 นะครับ1ท่อก็จะมีค่าเท่ากับ27นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราใช้4นิ้ว4นิ้ว2ท่อนนะครับ2ท่อนก็คือคูณ2เข้าไปถูกไหมครับถ้า 2 A4 ก็คือเราใช้2ท่อนะครับก็หมายถึงว่ามันจะมี2ท่อก็คือบวกกันหรือคูณ2ก็ได้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ24ถูกไหมครับ นี่24 24ถามว่ามันเท่ากับ27ไหมไม่นะครับมันก็ยังคงน้อยกว่าเห็นไหมครับสุดท้ายแล้ว2ท่อเล็กนะครับ2ท่อเล็กรวมกันนะครับจะมีค่ายังไงครับยังคงน้อยกว่าท่อขนาด6นิ้ว1ท่ออยู่นะครับเนี่ย4นิ้วรวมกันจะมีค่าน้อยกว่านะครับ6นิ้ว1ท่ออยู่เห็นไหมครับ24กับ27ต่างกันอยู่นะครับนี่ครับเพราะนี่อันนี้ก็คืออธิบายตามหลักทางคณิตศาสตร์แบบง่ายๆเลยนะครับมันจะได้เข้าใจนะครับส่วนบางคนที่ถามว่าถ้าในกรณีที่เป็น ปริมาตรล่ะปริมาตรก็เหมือนกันครับไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ปริมาตรเป็นยังไงครับปริมาตรก็คือพื้นที่หน้าตัดคูณกับความสูงเนี่ยเป็นแบบนี้ถ้าในกรณีที่เป็นท่อ PVC จะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ พื้นที่หน้าตัด V นะครับ V เราจะใช้เป็นตัวปริมาตร V จะมีค่าเท่ากับ AL A ก็หมายถึงอะไรครับ A ก็หมายถึงพื้นที่หน้าตัดที่เราคิดได้เนี่ยตัวนี้ครับ ส่วน L คืออะไรครับ L ก็คือความยาวท่อนแต่ละท่อนก็คือมีค่าเท่ากับ4เมตรเหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วทั้งปริมาตรแล้วก็ทั้งอะไรครับ ทั้งปริมาตรแล้วก็ทั้งพื้นที่หน้าตัดยังไงนะครับยังไงท่อใหญ่ที่เราอธิบายไปเนี่ยเมื่อกี้นะครับท่อใหญ่ที่เราเห็นก็จะมีค่ามากกว่าท่อเล็กถึง2ท่อนี่แหละครับคือหลักการทางคณิตศาสตร์ที่ผม ได้มาอธิบายให้หลายๆคนได้เข้าใจนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเรามองด้วยสายตาเราก็จะมองเพียงแค่ว่า แน่นอนว่าท่อเล็กมันอาจจะ มีพื้นที่ที่ใหญ่กว่าท่อใหญ่นั่นแหละนะครับ2ท่อนตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นแต่พอผมได้ใช้สมการทางคณิตศาสตร์ก็ ตรงกันข้ามกับที่ผมได้คิดไว้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับชัดเจนนะครับ ประมาณนี้ก็เพื่อที่จะไม่ให้หลายๆคนได้ คาใจแล้วก็ไม่ได้คิดผิดกันครับผมก็เลยมานำเสนอแบบละเอียดเลยครับวันนี้ สำหรับเช้านี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ ยินดีรับฟังทุกข้อเสนอแนะถ้าผิดผมก็ยินดีที่จะน้อมรับในการที่จะนำมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อนำเสนอสิ่งดีๆต่อไปนะผมจะไม่นำเสนอในทางที่ผิดเพื่อที่จะให้หลายๆคนเกิดความเข้าใจผิดแบบนี้ตลอดไปสวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ